โอ้โหนี่วันนี้มาราชบุรีมาโพธารามใกล้ๆครัวลุงลงเลยจะพามาดูที่นาโอ้โหน้ำล้อมรอบเลยนะสวนมะพร้าวเพียบไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรมาเที่ยวกันไปดูกับพี่ชายใจดีเนี่ยเขาจะพาไปดูที่สวยๆดูไว้เพื่อเป็นกำลังใจใครชอบคลิปนี้ใครดูแล้วชอบเป็นกำลังใจกดพิมพ์คำว่าชอบให้ผมหน่อยไปเดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นไงบ้างกับกล้องกับกล้อง บอกเลยนะครับโอ้โหแถวนี้อุดมสมบูรณ์มากนี่เดี๋ยวดูน้ำนี่อันนี้ขนาดว่าเล็กๆนะเดี๋ยวไปดูอ่ารอบที่พี่เขาว่าน้ำรอบด้านเลยนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างไปดูซิว่าอยู่ตรงไหนไปคุยกับพี่กันกัน อ่ะพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับพี่ครับ
ครับอ่าวิชัยนะครับเป็นกัดเจ้าของ
เรียกว่าพี่วิ
เจ้าของพื้นที่นา
เรียกว่าพี่วิชัยแล้วกันเนาะ
ครับครับ
พี่วิชัยเมื่อกี้ผมมั่วไปครับพี่ว่ามันถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนแล้วตำบลอะไรนะพี่
อ่าตำบลท่าชุมพล อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
อ่าโพธารามราชบุรี
ครับ
นี่แล้วจริงไหมพี่ที่ผมถามครับว่าน้ำล้อมรอบเกือบรอบด้านเลย
น้ำอ่าอ่าเกือบรอบด้านฮะ ที่แปลงนี้ติดน้ำ
อ่าแต่ยังไม่บอกว่ากี่ไร่ยังไม่บอกว่าขายเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่บอกว่ามันเป็นอะไรยังไงต้องเดินไปชมกัน
อ่าสามด้าน ครับผม
ทีนี้ของพี่ครับของเราเนี่ยมันอยู่ที่โพธารามนิดนิดนึงใกล้ครัวลุงลงไหม
อ่าห่างจากครัวลุงลงก็ประมาณเจ็ดกิโลเมตร
เจ็ดกิโลนี่ถ้าพูดครัวลุงลงนี่คนรู้จักเยอะเลยนะครับแล้วแถวนี้จริงไหมพี่โพธารามเขาว่าดินแดนแห่งดินดำน้ำชุ่ม
ครับ ค่อนข้างเยอะ ต้องครับ
อ่าใช่เลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
พี่ครับอ่าตรงนี้ถนนเนี่ยลาดยางนี่นะรถวิ่งกันเต็มเลยเนี่ยก่อนที่จะลงที่เรามาห้าสิบเมตรนะครับพี่เขาเรียกว่าเส้นอะไรอะครับ
ครับ อ่าถนนท่าชุมพลหัวรอ
ถ้าชุมพลหัวรอเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยดูรถนี่วิ่งกันเต็มเลยนี่คือลาดยางนะพี่นะ
ครับ
แล้วลงมาห้าสิบเมตรที่เราเนี่ยติดสาธารณะสองด้านใช่ไหมพี่
อ่าสองด้านครับ
อ่านี่ด้านนี้หนึ่งด้าน
ครับผม
ด้านนี้กว้างกี่เมตรครับพี่
อ่าถนนจะกว้างสี่เมตรฮะ
ถนนนะกว้างสี่แต่ยาวไปหน้าตัดเรานี่เกือบร้อยหรือเปล่า
อ่าเก้าสิบ กว่าเมตร
เก้าสิบกว่าเมตรเนี่ยนะฮะติดที่เราเลยแต่อย่างที่บอกนะครับที่ลงมาจากถนนลาดยางนี่ก็คือที่เราเหมือนกันที่สาธารณะเหมือนกันนะพี่นะ
ครับ ครับผม
อ่าแล้วด้านข้างครับพี่สาธารณะของพี่เป็นร่องน้ำใช่ไหมครับ
เป็นอ่าด้านหน้าจะเป็นคลองส่งน้ำ
อ่า
ของสาธารณะ
แล้วด้านข้างล่ะ
อ่าด้านข้างก็จะเป็นคลองทิ้งน้ำสาธารณะเหมือนกัน
ไปดูดีกว่าพี่อยากจะดูว่าเป็นยังไงบ้างอ่าพี่พี่วิชัยพาไปเลยนะครับนะบอกไปแล้วนะที่ติดถนนเส้นเนี้ยประมาณเก้าสิบกว่าเมตรอ่ามีมีร่องน้ำด้วยใช่ไหมพี่
ครับผมเชิญครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองส่งน้ำเข้าเข้าพื้นที่นา
อ่า
อ่าตรงส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าพื้นที่นาเลย
ของเราเอง
ของเราเองครับ
อ่ะโอเคแล้วแถวเนี้ยครับพี่ได้ข่าวว่าปลูกมะพร้าวกันเต็มเลย
อ่าตอนนี้มะพร้าวค่อนข้างแพงแล้วก็อ่าในจังหวัดราชบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ปลูกมะพร้าวอ่าที่ได้ผลผลิตน้ำค่อนข้างดีมาก
นี่ไงพี่
อ่าแล้วก็คุณภาพของน้ำมะพร้าวน่ะจะดีกว่าจังหวัดอื่นๆเป็นมะพร้าวน้ำหอมแต่ไม่ไม่ทราบว่าพันธุ์อะไรกันนะที่เขาปลูกกัน
มะพร้าวพันธุ์อะไรครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปดูกันพี่
ครับผม
โอ้พี่นิดนึงผมขอกลับตัวนิดนึงนี่รถวิ่งกันโอ้โห เต็มไปหมดเลยนะครับนี่นี่ตามไม่ทันเลยเนี่ยเยอะเลยนะครับพี่
ช่วงเย็นๆกับช่วงเช้าๆรถจะเยอะกว่านี้
เดี๋ยวเดินไปจะเห็นเรื่อยๆ
ครับ
ที่นี่ที่ของเราครับพี่ผมถามพี่วิชัยเดินไปคุยกันดีป่ะพี่พี่ที่นำหน้าไปเริ่มตั้งแต่แปลงนี้เลยนะพี่นะ
ครับ เนี่ยครับ
เป็นที่นานะพี่นะ
ครับผม
หน้ากว้างกี่เมตรนะพี่กี้พี่บอกเก้าสิบเท่าไหร่นะครับ
อ่าหน้ากว้างรู้สึกจะประมาณเกือบร้อยเมตรนะฮะ
เกือบร้อยเมตร
ครับ
แล้วลึกไปละพี่
ลึกอ่าประมาณสี่ร้อยกว่าเมตร
ประมาณนะพี่นะอ่าผืนนาพี่กี่ไร่ครับ
ครับครับ ทั้งหมดอ่าสิบสามไร่หนึ่งงานกับยี่สิบเจ็ดตารางวา
เนี่ยนะที่เห็นเนี่ยนะพี่นะ
ครับผม
ขอบเขตของเราจากตรงที่เรายืนเนี่ยนะพี่ประมาณประมาณไปถึงต้นไม้
ไปไปถึงต้นโพนู้นนะครับ
ที่เห็นนู่นนะพี่นะ
ใช่ครับ
อ่าเกือบร้อยเมตรนี่คือต้นโพผืนนี้ทั้งหมด ใครเป็นคนทำนาครับพี่
อ่าตอนนี้ผมก็ทำอยู่ฮะทำเอง่
อาพี่วิชัยทำเองไปเดี๋ยวเดินไปดูกันเรื่อยๆเดินไปดูไปปีหนึ่งทำกี่รอบครับพี่ครับ
ครับ ครับผม ปีหนึ่งก็ทำนาได้สองรอบจะทำจริงๆจะทำสามรอบก็ได้เพราะว่าน้ำค่อนข้างอุดมสมบูรณ์
สองรอบ เดี๋ยวอ่าหลายๆท่านยังไม่เห็นว่าน้ำเป็นยังไงเดี๋ยวหน้ารถสีขาวเนี่ยพี่สีสีบอลเนี่ยจะเห็นน้ำเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่มีมะพร้าวนี่อยู่ข้างที่เราใช่ไหมพี่
อ่าอยู่ติดกันเลยฮะ
เอ้พี่นิดนึงผมไฟฟ้ามันอยู่ตรงไหนผมไม่เห็นไฟฟ้าผ่านเลยครับพี่
อ่าไฟฟ้าก็ถัดไปจากนี้ประมาณหกเจ็ดสิบเมตรได้
ใช่บ้านคนตรงนั้นไหม
อ่าไม่ไม่ถึงฮะเลยเสาไฟฟ้าจะเลยบ้านคนมามาเกือบถึงที่เราแล้ว
อ๋อประปาละพี่
ประปาก็อยู่อ่าถึงเสาไฟฟ้านั่นนะฮะ
ประมาณนั้นเลย
ใช่ครับ
แสดงว่านิดเดียวเองไม่ไกลมาก
นิดเดียวเอง
อ่ะโอเคจะได้สบายใจกันครับพี่อ่าแปลงนี้นี่นี่นี่สิบสามไร่กว่าๆนะพี่นะ
ครับผม ครับ ครับ
แถวเนี้ยพี่ถ้าติดถนนลาดยางเนี่ยเส้นข้างหน้าเราเนี่ยที่รถวิ่งกันเยอะๆเนี่ยพี่ตกไร่เท่าไหร่ครับ
อ่าด้านหน้าเนี่ยอ่าติดถนนเลยก็อ่าก็ตั้งราคาไว้ไร่หนึ่งก็ ล้านขึ้นทั้งนั้น
คนอื่นนะหมายถึงของคนอื่นล้านกว่า
ของคนอื่นใช่
อ่าแต่ของคนอื่นน่ะล้านกว่าช่างเขาพี่ของเรามันขยับเข้ามานิดนึง
ใช่ครับขยับก็มานิดเดียวเอง
พี่ พี่ขายเท่าไหร่
อ่าห้า
ไร่ละไร่ละ
ไร่ละห้าแสนเก้าเองฮะ
ห้าแสนเก้า
ครับ
นี่ที่บอกกันนะเห็นรถวิ่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ตรงนั้นน่ะล้านกว่า
<laughs> ล้านกว่า
ถ้าเกือบทั้งเส้น
ใช่ครับ
แล้วมันอุดมสมบูรณ์แถวนี้มันห่างคลองชลประทานไม่ไกลมั้งพี่
ไม่ไกลครับ
อ่าเมื่อกี้ผมบินโดรนดูโอ้โหทั้งภูเขาพี่นี่นี่ภูเขาเต็มเลย
ใช่ครับวิวทิวทัศน์สวย
อ่าทั้งภูเขารอบด้าน แปลงนี้มันไปราชบุรีกี่กิโลครับพี่
อ่าจากจากนี่ไปตัวเมืองราชบุรีก็จะประมาณอ่าสิบเก้ากิโลเมตร
แล้วไปตัวอำเภอโพธารามล่ะ
ไปตัวอำเภอเมืองโพธารามก็จาก อ่าจากที่นี่ก็หกกิโลเมตร
หกกิโลแป๊บเดียว
ใช่ครับแป๊บเดียว
ไปกรุงไปกรุงเทพแล้วพี่คร่าวๆ
อ่ากรุงเทพน่าจะร้อยร้อยแปดกิโล
อ่าร้อยต้นๆ
ครับครับ
อ่ะไปเราเดินไปดูกันเดินไปคุยกันไปจะไปดูสายน้ำ
ครับผม
ดูความอุดมสมบูรณ์นะครับอ่ะพี่วิชัยก็บอกแล้วล่ะเป็นโฉนดคุดแดงผืนเดียวนะพี่นะ
อ่าใช่ครับ
อ่า ผืนเดียวนี่
ผืนเดียวชื่อเดียว
ชื่อเดียวด้วย ตรงนี้ใช่ไหมพี่เริ่มต้น
อันนี้ก็จะเป็นคลอง
นี่นี่นี่พี่
คลองคลอง คลองส่งน้ำ
ของข้างๆเขาที่น้ำอุดมสมบูรณ์เลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวยิ่งเดินไปเห็นน้ำจะยิ่งใสขึ้นเรื่อยๆคืออันนี้คือสาธารณะพี่นะ
ใช่ครับ
อ่าพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวจะมีหลักหมุดหลักเขตจะเช็คให้ดูตลอดเลยอ่าผมรู้ราคาจากพี่ละไร่หนึ่งก็ห้าแสนเก้าอ่าจากลดลงมาแล้วเมื่อก่อนนี่แพงกว่านี้อีก
ถูกต้องครับ
ด้วยเศรษฐกิจนะพี่นะอ่านี่นี่น้ำอย่างนี้มันมีทั้งปีไหมครับพี่
ใช่ครับ มีทั้งปีทั้งชาติเลย <chuckles>
เราไทยทำกันเดือนเมษาเดือนที่ร้อนที่สุดของประเทศไทยยังมีน้ำ
ใช่ครับ แม้แต่กระทั่งหน้าแล้งเนี่ยก็ยังมีน้ำอุดมสมบูรณ์
แล้วหน้าฝนมันไม่เอ่อล้นเลยมาเหรอพี่
ไม่อ่าที่นี่ไม่ท่วมฮะเพราะว่าด้านด้านฝั่งด้านด้านท้ายนะก็จะเป็นคลองคลองใหญ่
อ่า
เราก็สามารถอ่าน้ำมากเราก็เปิดลงคลองทิ้งน้ำได้
ระบายได้
ระบายได้สะดวกสบาย
โอ้มีรังนกด้วยมีปลาด้วยพี่ความอุดมสมบูรณ์มันเกิดเลย
ครับ มีนกมีปลาเต่าปูกุ้งก็มี
ใครซื้อแปลงนี้ไปพี่ไปปลูกมะพร้าวขายได้เดี๋ยวเดินไปข้างหลังพี่จะเห็นก็ทำมะพร้าวกันเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ ครับ
หรือใครซื้อไปแปลงเนี้ยพี่ มีคนเช่าไหม
อ่า มีอ่ามีคนหาเช่าทำกันเยอะมาก
ที่ถามนี่คือพี่วิชัยนี่แหละ
อ่าถ้าเกิดคนซื้อไปแล้วถ้าเกิดยังไม่มีใครเช่าอ่าผมก็ยินดี
อ่าเพราะพี่ทำอยู่แล้วอ้าวโอเคปีนึงแพงไหมพี่แถวนี้ค่าเช่า
อ่าทำทำเช่าทำ ถ้าเช่าก็อ่าไร่ละหนึ่งพันต่อปี
ต่อ ต่อปีสิบสามไร่ก็หมื่นสามใช่ไหมพี่เป็นการดูแลไม่ให้มันรกร้างนี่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 ผมพยายามจะแผ่นกล้องเดี๋ยวเดินไปข้างหลังจะสวยกว่านี้อีกเยอะนะครับนี่หน้ากว้างเก้าสิบเมตรกว่านี้ก็ไม่ธรรมดานะพี่
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับผม
ทีนี้ที่พี่ถือว่าโอเคสวยนี่น้ำมันจะเริ่มใสขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆพี่ขายทำไมกัน
จริงๆอ่าที่ขายเนี่ยจริงๆไม่อยากจะขายหรอกแต่ว่าทีนี้ว่าอ่าที่ขายเนี่ยเพราะว่าต้องต้องอ่านำเงินไปต่อยอดลงทุนอ่าด้านกิจการอื่นๆใช่ครับ
ง่ายๆว่าเอาไปทำธุรกิจ อ่าครับพี่ขอเบอร์พี่วิทย์หน่อยสิครับเผื่อท่านผู้ชมเนี่ยใจร้อนจะรีบโทรมาคุยเลย
อ่า ถ้าเกิดอ่าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์อ่า ศูนย์หกสอง สี่ห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดสี่
อีกสักรอบสิครับพี่
ศูนย์หกสองสี่ห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดสี่
โทรได้ตลอดเลยแล้วก็นัดมาชม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มันจะใกล้อีกอันหนึ่งพี่ใกล้อะไรนะวัดเขาดิน
ใกล้ๆวัดเขาดินสุวรรณคีรี
วัดเขาดินสุวรรณคีรีห่างจากนี้ไกลไหมครับ
ใช่ครับ ห่างจากนี่อ่าจากแปลงนาไปถึงที่วัดก็ประมาณอ่าสองกิโล
นี่มันอยู่ตรงนี้นะวัดบางทีบางคนจับพิกัดไม่ถูกนะครับ
ใช่ครับต้นไม้อาจจะบังวัดนิดนึง
อ่าอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนก็จับพิกัดวัดแล้วก็บวกมาล่องใต้มาใช่ไหมพี่เขาเรียกล่องขึ้นหรือล่อง
อ่าเข้ามาได้ทั้งสองฝั่งทางฝั่งโพธารามและฝั่งอ่าราชบุรี
ถ้ามาทางโพธารามใกล้กว่า
ใกล้กว่า
อ่าก็ห่างจากวัดสองกิโล
ใช่ครับ
ลองจับพิกัดดูแล้วกัน
ใช่ครับ
อ่ะไปพี่เราไปดูในพื้นที่เรากันเรื่อยๆนะครับไปยันด้านท้ายเลย อ่าขอบเขตที่เราเดินอยู่ในบนพื้นที่ทางบกนี่คือของเราด้วยนะพี่นะ
ของเราทั้งหมดฮะที่ทำทำคันเอาไว้
อ่าแล้ว ร่องน้ำนี่มันจะมีขอบเขตของเราเดี๋ยวชี้ให้ดูอ่าตามพี่วิชัยไปนะครับ
ใช่ครับ
ผมคำนวณแล้วมันก็อยากรู้เท่าไหร่ก็เอา ห้า แสนเก้าคูณสิบสามไร่กว่าเข้าไปแล้วกันหรือโทรมาโทรคุยกับพี่ได้เลย
ใช่ครับ
โอ้ผักบุ้งเต็มเลยพี่
ได้ครับผักบุ้งเยอะ
ทอดยอดทอดอะไรกันเต็มเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูความอุดมสมบูรณ์ผมพยายามจะแพนกล้องให้ดูนี่เห็นรถวิ่งใช่ไหมนั่นแหละลงมาจากลาดยางห้าสิบเมตรอ่ะไปเส้นนี้พี่ตลอดทางเนี่ยมีแต่ไฟโซลาร์เซลล์กลางคืนทั้งนั้นเลย
อ่า ใช่ครับ
แสดงว่าไม่เปี่ยว
ไม่เปลี่ยวฮะไม่เปลี่ยว
อ่าไม่เงียบเหงาแน่นอน
อีกไม่กี่ปีก็อ่ารู้สึกก็ทางราชการเขาคงจะมาปักอ่าเสาเสาใหญ่ให้ตลอดตลอดเส้นอยู่แล้ว
เดี๋ยวมาเรื่อยๆเดี๋ยวมาเรื่อยๆอ่าทั้งน้ำทั้งไฟนะครับแปลงนี้อย่างที่บอกซื้อทิ้งไว้ก็ยังถือว่าคุ้มค่า
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าหรือบางทีนะครับมาปลูกต้นไม้มาทำนู่นทำนี่ได้อีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับมาปลูกมะพร้าวทิ้งเอาไว้อ่าจะให้ผมดูแลทำหน้าดินต่อก็ผมก็ยินดี
ทำหน้าดินคืออะไรพี่
ก็คืออ่าสมมุติว่าเจ้าของที่ซื้อใหม่เนี่ยเขายกร่องสวนปลูกมะพร้าว
อ๋อ
อ่าอ่าหน้าดินน่ะจะต้องมีคนดูแลก็คือคอย
ให้มันโล่ง
ให้ให้ไม่ให้ไม่ให้หน้าดินรกก็คือคอยปลูกผัก
อ๋อเข้าใจแล้วพี่จะ
หรืออะไรพวกเนี้ย ครับ คอยใส่ปุ๋ย
อ่าพึ่งพาได้ให้พี่จ้างพี่ได้พูดง่ายๆ
ใช่ ใช่ครับ
อ่าโอเคครับพี่
ผมปลูกผักไปด้วยแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปด้วยมันก็จะบำรุงมะพร้าวไปด้วย
ครับพี่แต่ผมถามว่าความสบายใจอะพี่น้ำไม่ท่วมแน่นะ
ครับ ไม่มีน้ำท่วมครับที่นี่ไม่มีน้ำท่วม
ล่าสุดท่วมปีไหนพี่ล่าสุด
เคยท่วมเมื่อล่าสุดก็ท่วมทั้งจังหวัดเหมือนกันเกือบทั้งจังหวัดเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
สามสิบเก้านี่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้าสี่ใช่ไหมพี่
สมัยนั้น ไม่ใช่ปีสองพันห้าร้อย
สามสิบเก้าโอ้โห
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
อ่าตีวิสี่สิบยี่สิบเกือบสามสิบปีแล้ว
ใช่ครับ
อ่าที่ท่วมตอนนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันว่าที่พี่เนี่ยไอ้คลองในนี้เนี่ยที่เรียกว่าที่คลองส่งน้ำมาเนี่ยมันจะมีแห้งไหมเดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆอ้าว
ครับ อันนี้ขนาดหน้าแล้งนะ <laughs> ยังอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้
โอ้โหถือว่าชุ่มฉ่ำเลยพี่นี่นี่นี่
<laughs> ครับ
ในที่ตรงนี้นะพี่นะที่มันเป็นร่องน้ำเนี่ยผักตบชวาทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
แสดงว่าถ้าเกิดน้ำมาช่วงคราวเหมือนกรมชลประทานก็พออ่าเขาเรียกว่าผันน้ำมาให้ชาวนาทำนาเนี่ย
ครับ
มันจะไม่มีต้นไม้
ใช่ครับ
พอมันแห้งแล้วมันก็จบกันแต่นี่นี่ดูดิพี่พี่เห็นนี่น้ำมาอยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะ
น้ำอยู่ข้างล่าง
อ่าเต็มไปหมดเลยอ่านี่เห็นสวนมะพร้าวไหมพี่โอ้โหเต็มเลยพี่
ครับมาปลูกมะพร้าวกันเยอะ
มันมันรายได้มันดีมากเลยหรือยังไง
ตอนนี้มะพร้าวค่อนข้างแพงเพราะว่าอ่าอ่ามะพร้าว ที่อื่นอ่ะค่อนข้างขาดคอ
ขาดคอแปลว่าอะไรฮะ
อ่ามะพร้าวบนต้นอ่ะอ่ามันไม่ค่อยมีลูก
ไม่ ด้วงกินอะไรอย่างนั้นน่ะเหรอ
อ่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อนค่อนข้างอากาศร้อน
อ๋อ
มะพร้าวก็เลยขาดคอ
ความต้องการของตลาดมากกว่าปริมาณที่มันออกผลผลิตมาอ่าโอเคครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถามอย่างนี้พี่ พี่ว่าราคามะพร้าวมันดีผมถามแบบเล่นๆนะพี่นะอย่ากดผมนะ
ครับ
แล้วทำไมพี่ไม่เอาผืนเนี้ยปลูกปลูกแล้วได้เงิน
จริงๆ
หรือมันไม่เพียงพอต่อการลงทุน
<laughs> จริงๆต้องการเป็นเงินก้อนเพื่อที่จะไปลงทุนเลย
อ่า อันนั้นมันเหมือนเงินระยะยาวพี่เก็บปีนึงก็กว่าสูงปีละแสนสองแสนใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่าตอนไร่นี่พี่รู้ไหมว่ารายได้มันดีขนาดไหนมะพร้าว
โอ้โหมะพร้าวถ้าคิดเป็นต่อไร่
ดีกว่านาเยอะ
ดีกว่านาเยอะ
อ่าบอกได้แค่ใบๆแค่นี้นะครับ
ดีกว่านา
หลายเท่า
สองเท่าตัวเหมือนกัน <laughs> หลายเท่า
<laughs> นี่พี่โอ้โห
พอมะพร้าวตอนนี้ลูกยี่สิบบาทอ่ะ
อ่าใช่ไหมพี่มะพร้าวน้ำหอมที่เขาเอาไว้ง่ายๆไปไหว้พระกันนะนะแล้ว
ใช่แล้วก็ก็ส่งต่างประเทศด้วย
อ๋อที่ดื่มกินน้ำหอมอ่าน้ำหวานหวานน้ำหอมหอมกันอ่ามะพร้าวน้ำหอมนี่ดูผักตบชวาแสดงว่าเต็มน้ำเต็มปิบเลยนะครับนี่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 
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ครับ เมื่อกี้เลย
มา
เมื่อกี้เลยหลักหมุดมาหลักหนึ่งอะ
เอาไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเห็นที่เรามันจะลงไปในน้ำนิดเดียวอ่าหลักหมุดเรานะครับพี่นี่ดูภูเขาไปยังมีให้ดูอีกหลายหมุดครับพี่
อันนี้ก็หมุดหนึ่ง
คือ นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดู เมื่อกี้พี่วิชัยพาดูแล้วไอ้ท่อ พี วี ซี เนี่ยนะพี่นะ
ใช่ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยนะฮะ
ก็คือหลักหมุด
มันคือหลักหมุดอ่ามันที่เรามันอยู่ขอบเขตตรงนั้นนะครับเพราะเลยจากหลักหมุดไปก็เป็นสาธารณะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าโอเคแล้วค่อนข้างจะกว้างขวางเลยเดินไปเรื่อยๆนี่จะเห็นนะครับเห็นเห็น
บนนี้ก็ทางรถยนต์วิ่งได้
มาดายยากหน่อยพี่
แต่ต้องต้องตัดให้หน่อยตัดหน่อย
<laughs> ช่วงช่วงนี้อย่าเพิ่งไปตัดเลยพี่เอาไว้คุมดิน
<laughs> เอาไว้เอาไว้ล้มเหมือนกัน
อ่า เอาไว้เป็นร่มเป็นเงาคุมดินให้ดินจะได้ไม่ไม่แข็งเกินไปนะครับ
ใช่ครับ
อืมนาพี่ทำปีละสองรอบ
ใช่ครับ
แล้วอีกนานไหมพี่กว่ารุ่นนี้กว่าจะเก็บเกี่ยว
ก็อีกประมาณสองเดือนกว่าๆก็เริ่มออกรวงเริ่มเริ่มข้าวเริ่มจะเกี่ยวกันได้แล้ว
เกวียนหนึ่งแพงไหมพี่ตอนนี้
ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่หมื่นกว่าบาท
โอ้ก็ถือว่า
ต่อตัน
ถือว่าใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้
ยังใช้ได้อยู่นะราคาตอนนี้นะพี่หมื่นกว่าบาท
อย่างงวดที่แล้วก็อ่าพื้นที่สิบ กว่าไร่นี่ก็ได้ไปเกือบสิบสองตัน
อ่ะโอเคเลยเนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบธรรมชาติบางคนเขามีอดีตกับท้องไร่ท้องนาเคยมีที่ท้องไร่ท้องนาของพ่อแม่บรรพบุรุษเสร็จแล้วไปทำงานต่างจังหวัดไปทำงานในกรุงเทพไปทำงานต่างประเทศก็อยากจะมีที่นาเหมือนย้อนย้อนยุคพี่เหมือนกลับมาอยากจะทำความฝันของตัวเองไง
ครับ ใช่ ตอนเย็นมีพระอาทิตย์ตกดินสวยงาม
อ่าอันไหนทิศเหนือทิศใต้พี่
อ่า ทางนี้จะเป็นทิศตะวันตกอ่าทางนู้นจะเป็นทิศใต้
อ่า หันหน้า
แล้วก็ทางด้านหน้าที่ก็จะเป็นทิศเหนือ
ออกถนนลาดยางคือทิศเหนือ
ครับแล้วก็ทางด้านข้างขวามือก็จะเป็นอ่าทิศตะวันออก
อ่ะโอเคครับพี่อ่าเริ่มรู้ทิศรู้ทางแล้วเดินกันเหนื่อยเหมือนกันสามร้อยกว่าเมตรนะครับถึงไปที่อ่านี่นี่ดูน้ำเห็นไหม
ครับผม มีน้ำ
ตรงนี้มันไม่มีผักตบชวาคุมมันก็เลยมีผักบุ้งแล้วมันก็จะเห็นอย่างนี้เลยอ้าวถือว่าสวยมากอีกอีกที่หนึ่งนะถือว่าสวยสวยในความเป็นธรรมชาติอ่าสวยในความเขียวขจีของท้องไร่ท้องนา
ครับ ใช่ครับ
เขียวในขจีของผักที่มันอยู่ริมทางแล้วก็สายน้ำที่มีอยู่รอบด้าน
ครับ
เราเดินอยู่นะพี่เมื่อกี้ผมดูอุณหภูมิเนี่ยจับอุณหภูมิประมาณสามสิบแปดองศาแต่เราลองมาเดินเนี่ยพี่มันเหมือนไม่ร้อนอ่ะ
ลมมันพัดตลอด
อ่าดูจากต้นไม้ดิดูจากยอดข้าวอ่ะพี่โอ้โห
ลมเย็น
อุดมสมบูรณ์มากนะครับ น่าเสียจริงๆผมก็เชื่อว่าพี่ก็เสียดายนะเนี่ย
ก็เสียดายอยู่เหมือนกัน
<laughs> ที่มันสวยที่มันสวย
ครับ
สวยตรงที่ว่าสาธารณะมันสองด้านด้านหน้ากับที่ร่องน้ำเนี่ยมันไม่ได้มีง่ายๆนะพี่นะที่จะมีอ่าน้ำอยู่ข้างๆตลอดที่นะครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้เราต้องการน้ำอะไรเราก็ผ่านเข้ามา
ใช่ครับ
อ่า เลี้ยงปลาได้ไหมพี่ขุดบ่อ
อ่าสมัยก่อนก็เป็นเป็นบ่อเลี้ยงปลาอยู่
อ่าเมื่อก่อนนะนะพี่นะ
แล้วก็ลบลบกบเป็นอ่าทำนา
คำว่าเมื่อก่อนเป็นบ่อเลี้ยงปลาพี่เลี้ยงปลาอยู่ตรงนี้เป็นปลาอะไรครับ
ใช่ครับ เป็นพวกปลาปลาดุกปลาตะเพียน
อ
พวกเนี้ยื
มผมถามถามพี่อากดผมนะ ขุดบ่อนี่เอาดินไปขายปะ
อ่าที่ขุดบ่อนะก็คือเอาดินมาทำเป็นคันทั้งหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็พอพอเราเลิกอ่าทำบ่อปลาแล้วก็เอาดินบนคันน่ะ
กลับคืน
กลับคืน
อ่าท่านผู้ชมจะได้สบายใจว่าใครใครมาขุดบ่อเนี่ยเก็บน้ำได้เหมือนเดิม
เพียง ใช่ใช่
แล้วที่สำคัญคือดินมันอยู่ครบแล้วมันไม่ได้ต่ำกว่าที่ไหนเลยปกติเลยนะครับพี่
ใช่ ใช่ครับ
อ่า แสดงว่าบ่อปลานี่น้ำแค่หัวเข่าเดียว
อ่าไม่ลึกฮะขุดบ่อปลาประมาณสองเมตรห้าสิบเองตอนนั้น
อ่าก็ถือว่าโอเคครบอยู่หลายปีแล้วด้วยครับพี่
ครับ แต่ที่นี่ก็ไม่ไม่ใช่เป็นที่ลุ่มที่ค่อนข้าง เป็นพื้นที่ที่ดีมาก
ที่ ที่ดอน
ที่ดอนดีมาก
จะเรียกว่าดอนก็ไม่ถูกคือที่สูง
ใช่ใช่ใช่
อ่าที่สูงแต่น้ำท่านี่อุดมสมบูรณ์เลย
ครับครับ
โอ้นี่นี่ดูดูกิ่งไม้พี่ <laughs> ลมสวยงามมากอ่านี่นี่ ยังไม่จบนะไปเรื่อยๆนะครับพี่โอ้โหมะพร้าวข้างหลัง หลังนู้นน่ะท้ายสุดนะน่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมครับ
มะพร้าวน้ำหอมทั้งหมดฮะ
ต้นใหญ่มาก
ครับ
นะครับไร่หนึ่งคงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้พอสมควรเลย
อ๋อแปลงนั้นก็เก็บทิ้งได้หลายล้าน <laughs> หลายล้านบาท
หลายล้านเลยเหรอฮะ เขาหลายไร่ไหมครับ
หลายไร่ฮะ
หลายไร่เออเรามาทำอย่างนั้นได้ครับบางทีบางคนไม่ชอบปลูกมะพร้าวจะมาปลูกอย่างอื่นก็ได้ ผลไม้ปลูกได้ไหมพี่แถวนี้
ปลูกได้หมดอ่าแม้กระทั่งฝรั่งชมพู่หรือจะเป็นองุ่นเราจะปลูกอะไรที่พื้นที่แถบนี้ปลูกได้หมดเลยครับ
เพราะอะไรเพราะดินดีอากาศดีน้ำดี
ใช่ครับ
อ่าถ้าดินมันดีผมเชื่อว่าดินมันดีพี่จะผมมองอะนะ
ใช่
ในน้ำพี่นี่ไอ้ในนาพี่นี่น้ำเต็มปิบเลยนี่เห็นไหม
มีฮะมีน้
อ่าอุดมสมบูรณ์นี่แล้วดูถนนข้างหน้าไม่ใช่ใกล้ๆนะเดินมานี่ไกลแล้วนะครับแต่เราคุยกันเพลินๆมันก็เลยเดินได้ไวนะครับ
ำใช่ครับ
อ่ะเดินไปด้านท้ายกันพี่ อ่าห้าแสนเก้าถ้าสมมุตินะพี่ ห้าแสนเก้าเนี่ยถ้า จะต่อรองได้บ้างไหมหรือให้โทรมาคุย
ก็ต่อรองได้นิดหน่อยถ้ายังไงก็สนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ
เน้นโทรมาคุยก่อนนะพี่นะอ่าของเรานี่โค้งตามน้ำเลยใช่ไหมพี่ที่เรา
ใช่ครับ ใช่ครับหลักหมุดหลักหมุดก็จะอยู่เนี่ยฮะ
ที่ ตรงมุมนั่นเลย
ใช่ครับ
ไอ้ตรงหอยเชอรี่ป่ะ
ตรงหอยเชอรี่เกาะนั่นแหละครับ
อ่านั่นแหละคือหลักหมุดนะครับพี่อ่าโอเคด้านหลังเราก็จะเป็นเขาเรียกว่าสวนมะพร้าวแล้วยังที่เราอ้อมไปใช่พี่
ครับ
ที่จริงๆเราคือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะแต่ถนนมันจะโค้งๆอย่างนี้อย่าอย่าไปคิดว่าที่เราไม่ไม่เป็นสี่เหลี่ยมไม่ใช่นะ
ใช่ครับ เป็นสี่เหลี่ยม ที่เราเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยอันนี้คือหักมุมด้านท้ายนะครับ ไปตามพี่วิชัยกันไปรีวิวกันแบบธรรมชาติธรรมชาติเลย โอ้โหน้ำใสมากนี่นี่นี่พี่ขออนุญาตนิดนึงนี่นี่นี่ถ้าเราเอาวั
ปลาเยอะฮะ
เราเอาวัชพืชออกอะพี่ผักตบชวาผักบุ้งออกมันก็เป็นอย่างนี้
โอ้ก็จะจะสวยงามเลย
อย่างนี้เลย
ใช่
อ่าแล้วอย่างเงี้ยเราสามารถเลี้ยงปลาน้ำเนี่ยพี่ คือมันเป็นสาธารณะ
ใช่ครับ
ปลามีเนี่ย
ปลามีตลอดเพราะว่าน้ำมันไม่เคยแห้ง
แล้ว อ่าถึงแม้เราเอาปลามาปล่อยมันก็คงไม่อยู่มันก็ไปกับน้ำ
ไปกับน้ำหมดลงลงคลองใหญ่หมด
อ่า เอาไว้เขาเรียกว่า ดูความเป็นธรรมชาติของปลาดีกว่าปลาธรรมชาติที่มันว่ายไปว่ายมานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะที่เราก็เดินไปเรื่อยๆก่อน นี่แหละเก้าสิบกว่าเมตรใช่ไหมพี่ด้านนี้
ใช่ครับ
อ่า นี่นี่โอ้โหดีดูรถบนถนนนั่นนะครับ อ้าวสิบสามไร่กว่าก็ถือว่าทำอะไรได้อีกเยอะเลยอันนี้เราไม่ได้แบ่งขายนะพี่นะ
เยอะมาก ไม่ได้แบ่งครับ
ยกผืน
ขายยกแปลงเลย
อ่ายกแปลงยกผืนโอ้ชอบน้ำจังเลยแวะมันใสนะฮะใครซื้อไปก็ลองไป เขาเรียกว่าปั้นคันน้ำร่องน้ำใหม่ให้สวยแล้วกัน
ใช่ครับ
อ๋อนี่พี่เอาน้ำเข้าตรงนี้เหรอฮะ
อ่าน้ำจะเข้าด้านหน้าก็ได้ด้านหลังก็ได้
ไอ้ร่องนี้คืออะไรครับพี่
อ่าเป็นร่องน้ำ ร่องน้ำถ่ายเข้าออก
อ๋อที่ เอาน้ำเข้านานะอ่า
ใช่ครับ
ของพี่นี่ข้าวพันธุ์อะไรพอรู้ไหม
อ่าเป็นข้าวพันธุ์อ่าแปดห้า
แปดห้าอ่ะโอเคจะได้เป็นความรู้กันไว้นะครับนี่
ครับ
โอ้โหมะพร้าวเยอะจริง
เยอะมาก
ไปมองไปทางไหนก็มีมะพร้าวพี่เมื่อกี้ผมบินโดรนดูตกใจเลย
ถัด
มีแต่เขาเรียกว่าคลองน้ำกับ
ถัดจากแปลงถัดจากแปลงนู้นไปก็เริ่มปลูกมะพร้าวกันละ
มะพร้าว นั่นน่ะนะพี่
ครับ
อ่า นานี่ก็จะปลูกน้อยลงไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
อ่าคือมะพร้าวมันดีกว่านาไม่ใช่นาไม่ดีนะ
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> นี่ใช่ไหมพี่หลักพี่
อันนี้ก็เป็นหลักหมุดหลักสุดท้ายข้างท้าย
อ๋อเนี่ยนะแล้วก็
ครับ
ออกถนนเลย
ใช่ครับ
ออกถนนก็ตรงดิ่งเลยพี่
ใช่ครับขึ้น
ตรงสุดนู่นเลย
ขึ้นไปนี้ก็จะเป็นถนนอ่าด้านซ้ายของ ของแปลงนา
อ่ะโอเคพี่
ครับ
ผมทวนข้อมูลของพี่ใหม่อีกนิดนึงก็คือทั้งหมดของเราเนี่ยสิบสามไร่เท่าไหร่นะพี่นะ
สิบสามไร่หนึ่งงานยี่สิบเจ็ดตารางวา
อ่าขายไร่ละห้าแสนเก้าอยู่ที่
ครับ
ตำบลท่าชุมพล
ครับ
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีอ่าขายหมดนี่แหละขายเพราะว่าพูดง่ายๆเลยคืออ่าเอาเงินไปทำธุรกิจต่อต่อธุรกิจต่อยอดเอาพูดง่ายๆ
ใช่ ครับ
อ่าวันใครสนใจก็โทรหาพี่วิชัยได้ตลอดเวลาผมขอเบอร์พี่ไว้อีกรอบสิครับ
ครับ ศูนย์หกสอง สี่ห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดสี่
อ่า
ครับ
ล่วงหน้าหนึ่งวันพอไหมพี่สมมติพรุ่งนี้จะมาดูวันนี้บอก
ได้ครับ
นัดเจอกันตรงไหนดีวัดเขาดิน
อ่าที่วัดเขาดินก็ได้ครับ
ผมว่ามันง่ายสุดแล้ว
ใช่ครับ
ชื่อเต็มๆอีกที่ของพี่วัดเขาอะไรนะ
วัดเขาดินสุวรรณคีรี
วัดเขาดินสุวรรณคีรีโพธารามพิมพ์อย่างนี้อ่าโพธารามราชบุรีแล้วมันจะพามาเลย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
จอดรอปุ๊บแล้วบ้านพี่อยู่แถวไหนล่ะ
อ่าบ้านผมก็อยู่ใกล้ๆจากนี้ไปก็ อ่าถ้าเป็นเส้นตรงก็ประมาณกิโลหนึ่งก็ถึงบ้าน
อ่าเพราะฉะนั้นไปเจอกันที่วัดแล้วเดี๋ยวพี่พามามาตรงนี้เดี๋ยวงงอ่าลองมาดูแล้วกันนะใครชอบใครคิดว่าตรงนี้แปลงนี้มีประโยชน์ติดต่อได้ตลอดเลย
ครับผม ครับ ครับผม
อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่วิชัยมากที่
ครับครับครับ
พามาเที่ยวกับธรรมชาติพามาชมธรรมชาติผมเชื่อว่ามีคนชอบธรรมชาติอย่างเงี้ยอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะ background ข้างหลังโอ้ผมชอบมากเหมือนไม่อยู่ชายทะเลยังไงไม่รู้มะพร้าวเขาเรียกว่าเป็นดงเลยอะพี่ อ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะครับใครสนใจยังไงโทรหาพี่วิชัยโดยตรงได้เลย
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ